สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ก็คือหวยลาว วี ไอ พี นะครับ มีทุกวันทุกวันนะครับ ออกวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้สามสิบเอ็ดนะ ลาว วี ไอ พี ออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ ทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ คนที่เก่าที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามเพื่ออะไร เพื่อที่เวลาลงคลิปต่อๆไป อัพคลิปต่อๆไปลงไปมันจะได้ตรงดิ่งมาหาแต่ละคนแต่ละคนเลยนะครับ มันจะมาที่ช่อง YouTube เลยนะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่มาแล้วอะไรเงี้ย มันจะมีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่สีแดงๆอ่ะ อยู่ตรงเครื่องหมาย YouTube อ่ะแสดงว่ามีเก้าเลขเก้าก็แสดงว่ามีคลิปมาเก้าอันแล้ว ถ้าเราเปิดดูแล้วมันก็จะหายไปนะครับ เลขเลขทั้งหลายมันก็จะหายไปประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข้อดีของการกดติดตามนะ เราจะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆ ถ้าเกิดเราไม่กดติดตามมันจะค้นเราจะค้นหาไม่เจออืมนอกจากพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปพิมพ์คำว่า vip tammada นะครับ ภาษาอังกฤษนะ ตามชื่อช่องนะ มันก็จะขึ้นมาง่ายๆขึ้นอย่างนั้นนะครับ อันนั้นก็เป็นวิธีค้นหาอีกแบบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ อืม ส่วนถ้าใครไม่กดมันจะค้นหายากประมาณนี้นะครับ อืมประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็กดติดกดถูกใจด้วยคราวนี้กดถูกใจให้ให้เป็นกำลังใจช่อง vip tammada นะครับ อืม ประมาณนี้อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับลาว วี ไอ พี ออกสองสามทุ่มครึ่ง ทุกๆวันทุกๆวันช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ อ่าห้าหกเจ็ดนะอ่าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสามสามห้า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 สองสองห้าห้าสี่สี่ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้า หกหกห้านะครับกันไว้นะ ส่วนหกนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหก สองหกหกสอง สามหกหกสามหกสี่สี่หก หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ ส่วนตัวรองคือเจ็ดนะใครชอบเจ็ดก็จัดไป ตัวรองเนี่ยเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูถ้าเกิดชาวบ้านเขาให้เจ็ดด้วยก็หมายความว่ามันชนกันตรงกันก็เล่นเจ็ดกับหกหรือว่าห้ากับเจ็ดก็ได้นะครับเลือกเอานะประมาณนี้นะครับ ส่วนรูดนะครับรูด รูดเนี่ยก็น่าจะรูด ห้ากับหกเลยเนาะ ห้ากับหกครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับลาว วี ไอ พี นะครับ มีตามนี้เลยก็ขอขอบพระคุณมากๆชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ได้เฮได้กรี๊ดนะสามทุ่มครึ่งนะครับสวัสดีครับ